สี่สิบเอ็ด ปีของการต่อสู้ หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อสงกรานต์ แม่สุภาพ ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
คุณพ่อสงกรานต์ดีใจไหมครับสาวน้อยเพชรมาถึงจุดนี้ครับ
ใจเนี่ย โอ้ยคิดว่าที่บ่มียังสี่อีกหรอกครับ ตั้งแต่สมัยผม
เออ
คิดว่าที่บ่มีนี่นุ่มโจเห็ดคักอยู่เออพ่อนุ่มโจมาบริหารแทน
เนี่ยย่องย่องย่องลูกไส้เจ้าของไหมล่ะค่อยๆบอกให้เจ้าสัวย่องลูกไส้เจ้าของ
เออ บ่ได้บ่ได้ย่องบ่ได้ย่องเพราะว่าเฮาขาคำปั่นไหม
กระแสวง กำลังไปในทิศทางที่ดี บ่คิดว่า ความสุข สิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
มันเป็นอย่างนี้เนี่ยอาจารย์
อืม มือปูดลงมานี่ คือว่าสิย่างได้เอาได้บ่นี่ไหมทั้งนี้เนาะเจ็ดเจ็ดเจ็ดปวดขึ้นไหม
หรือผู้ใดรู้จักคลินิกดีนะครับหรือโรงพยาบาลดีนะครับ แนะนำเลยนะครับเด้อ
ที่สุด มีพบ มีจาก คือเหตุบาปผมแท้ พอครับ พออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิฮู้บ่ ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพ่อแห้งแห้ง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พ่อฮู้บ่ว่า พ่อคือฮีโร่ของผม หวังว่า พ่อคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้ ลูกชายคนนี้ คือ DNA ของพ่อ พ่อครับ ผมคิดฮอดพ่อครับ ส่งกำลังใจสำหรับคนที่บ่มีพอกันแล้วกันครับ สู่ต่อถึงพอบ่มีครับ สายเลือดนักสู้ ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหัวหมดคำ ทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ พอเพียงแค่ ลูกอยู่ดีกินดี ในทุกก้าวยาว พอขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่าฟลุกลบลุกทุกคานนานปี จนหอดฝั่งฝันหลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ คิดหอดพ่อผู้ก่อตั้ง คิดหอดพ่อผู้ภาษา เป็นจังใด ลูกสา ของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนพอจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกบ่ลำบาก ที่โลกที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเห็นพ่อจงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดีเอ็น เอ ลูกชายของเจ้าเก่งบ่พอ ดี เอ็น เอ ของเจ้า ยังสูบฉีดหล่อเลี้ยง ทุกลมหายใจครับ คิดฮอดพ่อสงกรานต์ครับ เป็นกำลังใจให้ ลูกๆทุกคนที่มาถึงเส้นชัยเราพอบ่มีครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบ่อยู่ ขออนุญาตขัดจังหวะสักครู่นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่ง นะครับข้อความมาด้านหลังเวทีนะครับผมผู้จัดการ เมื่อเดียวนะครับตอนนี้ขออนุญาต แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ ทุกท่านได้รับทราบที่อยู่ในลานเพลินแห่งนี้นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นสั่งมาแล้วว่า เรียนเชิญสาวน้อยลำเพลินโชว์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ครับ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล และไปให้ถึงที่จุดหมาย อย่าฟังคำขอ อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแปลง หากชีวิตคือการดิ้นรน คงมีคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วจะไปถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลแค่ไหนช่างมัน คนที่ฝันเท่านั้นทำได้ ฉันคือหนึ่งคน ที่ทนฝันฝ่า พลังศรัทธาในสิ่งดีได้มาเจอกัน เหมือนกันทุกที่ เดียวใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย ก็จงมั่นใจ ที่ทำลงไปและถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว ใจแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนั้นถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว ใจแน่แน่วเท่านั้นผู้ชนะ
ขอบคุณเสี่ยวมากขอบคุณเสี่ยวมากนะครับ ขอบคุณ สุดยอดครับ โอ้
ฟังคำคน อย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
ดีใจครับ โอ้อันนี้ลูกๆ DNA ของพ่ออีกแล้ว DNA ของพ่อโจกันนะนี่ นะครับ DNA ของพ่อโจกับพ่อหน่อย
ด้วยนะครับวันนี้คุณทำมันสำเร็จแล้วนะ เลยครับทุกคนคิดเหมือนผมไหมฮะว่าคนแน่วแน่เท่านั้นผู้ชนะนะครับนี่ผู้นำเลยฮะนำเทรน ยินดีกับเสี่ยวมากๆนะครับที่วันนี้ นำหมอลำมาถึงขั้นนี้ได้เนาะพี่นนท์เนาะ ผมก็พูดต่อไม่ได้แล้วพี่นนท์ดีกว่า
ไปไม่เป็นแล้วครับ เอาซ่อ
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัน เออ เออ ต้องต้องบอกแล้วล่ะ
เอาเป็นว่า
ครับ
ดีใจครับทุกๆคนในสายเลือด
ครับ
DNA ของ พ่อสงกรานต์แม่สุภาพส่งต่อมาถึงนุ่มโจกับเฮียหน่อยนะครับฝากไว้น้ำครับหมอลำสาวน้อยหนึ่งกับสาวน้อยสองครับมีการมีงานครับ ฝากพี่น้องเมตตากับให้โอกาสของพวกเขานำวันนี้นะครับถึงแม้ฟ้าฝนนะครับตกไม่เป็นไรเป็นเรื่องของฝนแต่ว่าหัวใจที่เราอยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันยันไปฮอดเจ็ดโมงเช้าไปเลยครับมื่อนี้ครับ กอดข้อหัวใจเป็นหนึ่งเดียวครับสู่ไปน้ำกันทั้งพี่น้องในกลุ่มปิดน้ำนะครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงกันแล้วกันส่งกำลังใจครับเนาะ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจที่มอบให้ครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมาแสดงความยินดีกับบอสโจยมนิลพร้อมกับสอนุชวันนี้โดยการนำของเฮียหน่อยหมอลำไอดอลนะครับส่งมอบความสุขให้พี่น้องในช่วงนี้นะครับนับจากนี้ครับพบกับคอนเสิร์ตช่วงต่อไปของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอบคุณสำหรับแม่เฟิร์นกังนำคลินิกด้วยนะครับแล้วก็เจแอน
นี่
นะครับเจแอนนะครับมูจิตเจแอนแล้วก็พี่สุพจน์บันคิวครับ แล้วก็พี่กระโม่ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆครับป้าดโอ้ยสิบวันไหนน้องมู ขอบคุณหลายๆครับว่านาล่าเราด้วย ขอบคุณครับรับรับรวยๆน้องกันครับรวยแล้วให้รวยอีกนะครับ
ขอบคุณทีมงานป๋าช่วยปาม่วนขอบคุณทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ขอบคุณเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว
ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณไปยังเครื่องเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
แม่นครับ ครับผม
ของสาวน้อยแพงแล้วก็
พร้อมกับ
กะทิ
กะทิอร่อยดี
อร่อยดี ครับไม่ขอลืมพระคุณครับแล้วก็ยังเปิดรับสนับผู้สนับสนุนต่อเนาะ
ครับผม
นะครับเอาลูกโจ นะครับไม่อยากบอกยังไรหรอกครับตื่นตันใจอยู่ในหัวใจนี่แหละครับ มีการมีงานพอกันเด้อพี่น้องทุกสถานที่กันแล้วกันขอบคุณ เจ โอ วัน เจ โอ ทู นะครับ นี่ออนซ้อนอีสานครับว่าถึงว่าป๋าครับ ขอบคุณหลายๆครับเอาส่งให้สำหรับศิลปินพระเอกน้อยมาสมัครใหม่ๆอีกหนึ่งคนครับ น้องปรามีเพชรบ้านแพงครับ